อยู่กับตัวเราแล้วค้นหาตัวเราก่อนก่อนจะไปค้นหาตัวคนอื่นเขา จริงๆแล้วถามว่าอยู่กับตัวเองคนเดียวเหงาไหม ผมว่าทุกคนไม่เหงา แต่คนที่บอกว่าเหงาต้องโทรไปหาคนนั่นต้องไปเฮ้ยไอ้นี่อยู่ไหมไอ้นั่นมามา เป็นเพราะว่าไม่ได้เหงาเป็นว่าอยู่ด้วยตัวคนเองตัวคนเดียวไม่ได้ และต้องมีเพื่อน เท่านั้นเอง แต่ว่าเขาลองกลับมาอยู่กับตัวเขาเองคนเดียวเขาจะเกิดปัญญามากกว่านี้จะสามารถคิดอะไรได้มากกว่านี้ ให้เงียบให้อยู่คนเดียวซะบ้างแล้วปัญญามันจะเกิด มันก็มาเป็นจริงเมื่อเราไปนั่งเราทบทวนเราเงียบเราทำสมาธิเราปฏิบัติ แล้วเราก็รู้ว่าสิ่งที่เราพูดออกมาได้ มันเกิดจากความเงียบ เกิดจากความนิ่งแล้วเราคิด มันก็เลยเกิดปัญญาแต่ถ้าหากว่าคุณใช้ชีวิตอยู่ในแสงสีเสียงอยู่ในความวุ่นวาย คุณไม่มีวันได้ ได้มีปัญญาเกิดขึ้นมา